challenge นี้จัดเต็ม สาม สีไปเลย ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีแดง สีเขียว ใครชอบสีไหนคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ แล้วก็กดไลค์พร้อมไปชมความสนุกกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ
วันนี้เราจะมาทำ challenge
สุ่มกินอาหารสีเดียว ฮะ สีแดง
คติแม่ก็สีแดง
เฮ้ย
อืม เฮ้ยของแม่สตรอเบอรี่สีแดง
โอ้น่ากิน ของตีก็ ของตีเป็นพิษโอ้ เม็ดใหญ่มากเลยทุกคน
อือหือหวานหอมอร่อยอื
อื ม
ม
เออพริกอีกแล้วอ่ะแม่ อืม อืมอืม อืม อืมต้องดูด้วยอ่ะทุกคนอืม อืม
กติปากเจอหมดแล้ว
แม่หัวเป็นสตรอเบอรี่เลย ฮะ อาหารสีส้มเหรอ
อาหารสีเขียว
สีเขียวแม่ได้นี่เลยครับ สาหร่ายวากาเมะ
อะไรเนี่ยลูกกติ
อ่ะกินเลยครับ
กินได้หรือขันติ
ได้สิครับลองชิมลองชิมเอาเยอะๆเลย
ได้ขันติ ก็ดีนี่นะดีดีจังเลยลูก
เฮ้ยได้ไงเนี่ยของเตี่ยสีส้ม
สีส้มตั้งนี้เลยลูก
ฮะปลาทองเนี่ยนะแม่ ปลาทองตัวเป็นๆเลยแม่
แต่ปลาเป็นกินไม่ได้นะลูกดูดิดิเอาดิ
น่าสงสารนะแม่ ติไม่กล้ากินนะ
ลูกแต่ปลาเป็นกินไม่ได้นะทุกคน
เดี๋ยวเอาไปปล่อยดีกว่า ได้สีส้มมันกินปลาได้ไงทุกคน เฮ้ยมาลุ้นกันต่อไปกันทุกคน ฮะ
อะไร
ติได้อะไรอ่ะ ข้าวเกรียบกุ้งรสดั้งเดิมตาคาวบี้ครับอืมนี่เลย ว้าว ข้าวเกรียบกุ้งรสดั้งเดิมตาคาวบี้น่ากินมากๆเลยครับ
คติแล้วแม่จะได้อะไรนะ มาลุ้นกัน บรอกโคลีสีเขียว
อืมหอมมากอืม อืมกรอบอร่อยรสดั้งเดิมเข้มข้นครับ
ได้บรอกโคลี อืม
ผักเยอะๆก็มีประโยชน์นะครับทุกคน <laughs> แต่นี่อร่อยกว่า
อื
อีต่อไป
ม จะได้อะไรนะ อู้กุ้งสีส้มกุ้งใหญ่
โอ้ย
แม่ได้ข้าวเกรียบกุ้งรสต้มยำกุ้งดาคาบี้ลูก
โอ้ยเราตีได้อะไร โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยตีได้กุ้งอ่ะ
โอ้นี่อืม อืมกรอบมากเลยอืมอร่อยมากๆรสต้มยำกุ้งเข้มข้นอืมุ
อืม อ้ย อืมคำปีอยากกินเนี่ยแม่ ดูนี่นะนี่ โอ้ โอ้ โอ้นี่แม่ที่มีกุ้ง lobster ด้วยครับทุกคนนะ มันจะกินไม่ได้อ่ะ one two three สีแดง
โอ้ติ สีเขียวอืมอืมแอป
ฮะ
LINE MAN อืม
โอ้ยข้าวเกรียบกุ้งรสดั้งเดิมตาคาวบี้ครับเย่ เบอร์เกอร์สีแดง สี่ห้าอืม อืมกรอบหอมอร่อยมากอู้เบอร์เกอร์ชีสสีแดงครับอืม
คติแม่อยากกินมั่งจังเลยลูกแต่แม่ได้โทรศัพท์นะไม่รู้จะทำยังไงดี
แม่ก็เข้าไปสั่งที่แอป LINE MAN สิครับ รู้ไหมแม่ซื้อคาวบี้เขามีโปรโมชั่นแลกรับสิทธิ์ส่วนลดที่แอป LINE MAN ได้สิบบาท
จริงเหรอแล้วจะต้องทำยังไงล่ะลูก
ง่ายมากแม่เราก็ซื้อขนมข้าวเกรียบกุ้งตาคาวบี้มาซองละแค่ยี่สิบบาทไม่ว่าจะเป็นรสดั้งเดิมรสต้มยำกุ้ง รสหมึกย่างสาหร่าย ทั้งสามรสนี้ดูซองโปรโมชั่นหน้าตาแบบนี้ที่เซเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับแค่เปิดซองมาแล้วหาเลขสิบหลักนำเลขสิบหลักที่ทุกคนเปิดเจอในซองขนมคาวบี้นะครับเข้าไปกรอกในเว็บไซต์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าลิงก์เลยครับมาแล้ว กดแลกโค้ดส่วนลดเลย เข้าไปกรอกรหัสสิบหลักที่เราได้พร้อมเบอร์มือถือและรอโค้ดส่วนลดฟรีที่เขาส่งมาผ่าน SMS ก็เข้าไปสั่งอาหารที่แอป LINE MAN สั่งอะไรเท่าไหร่ก็ได้ครับกรอกโค้ดส่วนลดที่ได้ใส่ได้ทีละโค้ดต่อรอบในการสั่งซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มนะครับนี่สั่งเบอร์เกอร์มาเพิ่มเลยใส่ไปลดทันทีสิบบาท
โอ้ดีจังเลย
คุ้มมากกับเราซื้อขนมคาวบี้ห่อละสิบบาทเองแม่ซองโปรโมชั่นคาวบี้รับฟรีสิทธิ์แลกโค้ดส่วนลด LINE MAN สิบบาทมีจำนวนจำกัดแค่ สี่หมื่น สิทธิ์ส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ แถมเขาลงทะเบียนเก็บโค้ดได้ยาวๆ ไม่จำกัดสิทธิ์ต่อผู้ใช้ด้วย
ขันติแบบนี้แม่มีหลายซองนี้เราก็กดแลกได้หลายสิทธิ์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ กดเก็บโค้ดส่วนลดไว้ก่อนได้เลย แต่การใช้ส่วนลด LINE MAN สิบ บาท จะใช้ลดทีละครั้งต่อรอบการสั่ง เอาง่ายๆ ครั้งนี้แม่จะกดซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มเท่าไหร่ก็ได้ เอาทีละโค้ดมากรอกต่อครั้ง ได้ส่วนลดครั้งละ สิบ บาทไปเลยครับ ช่วงกดเก็บแลกสิทธิ์ลงทะเบียนที่
ดับเบิลยู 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 ดอท คาบี้โปรโมชั่น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
แล้วตีจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายคลิปนี้ด้วยนะครับ เข้าไปซื้อและกดแลกสิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นี่เลยครับ และใช้โค้ดยาวๆ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า เลยครับ หรือจนกว่าจำนวนสิทธิ์ที่กำหนดไว้จะหมดลง แม่ได้สีเขียวนอกจากแอป LINE MAN นี่เลยครับ เบอร์เกอร์สีเขียว
โอ้ขันติทำไมมันเขียวอย่างนี้ล่ะลูกแม่ไม่กล้ากินนะ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวติแบ่งขนมคาวบี้ให้ช่วยกินครับ จะได้แกะซองไปแลกส่วนลด LINE MAN สิบ บาท
ได้เลยลูกเดี๋ยวแม่ช่วยกินเยอะๆอร่อยมากเลยลูก
มีอีกสองรสเลยนะครับ นี่ สีส้ม
สีแดง
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอุ้ยจะได้อะไรนะ
แซลมอน
ขันติทำไมแม่ได้ต้นบองเพชรล่ะ
อืม อร่อยมาก
เค้กนี่นะ
ฮะ เค้กเหรอ
เค้กอยู่นี่ อร่อยอร่อย
อืม อืม ก่อนอย่าลืมซื้อขนมคาวบี้นะครับ ได้ส่วนลด LINE MAN ถึง สิบ บาท ดูรายละเอียดได้ที่คำอธิบายคลิปและใต้คอมเมนต์คลิปนี้ ใช้เป็นส่วนลดสั่งอาหารในแอป LINE MAN เมนูไหนร้านไหนก็ได้ไม่จำกัด
มาลงทะเบียนแลกโค้ดส่วนลด LINE MAN สิบ บาทกับคาบี้กันเยอะๆนะครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับ